เอเลี่ยนเขามาจะมาชวนหนูไปเหรอ
ใช่
เขาพูดว่าไง
ไปด้วยไหม
แล้วหนูตอบว่าไง
ไปไปด้วย
ใช่ ไม่ไปนะคะ จะอยู่กับคุณยายกับแม่ป๊อปนะคะ
ใช่
เหรอตัวมันเป็นยังไงเอเลี่ยนอ่ะ
จูลาล่าจะไปจับผีจากอีเลียน
โอ้ย หน้าตาเป็นแบบผีเลยเหรอ
ก็จะเหมือนมีเลือดเหมือนผี
ยายสวยอ่ะ อืม เอเลี่ยนจะมารับหนูไปอยู่ด้วยไม่ไม่ไปนะคะ
ไหนอะ
อ่ะเอามาเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยมา
เอาไปเล่นน้ำนะ
แม่ยังไม่ชอบเลย
ไม่ต้องซ้อมนะ
ไปธุระก่อน แม่เดี๋ยวค่อยมาเอาได้ไหมเดี๋ยวค่อยมาเอา
เดี๋ยวมาเอานะ เดี๋ยวมาซื้อใหม่นะคะ
อ่า
อืม
<laughs> เขาเป็นหุ่นเขาเป็นหุ่น
อะไรอ่ะ
มานี่เหอะเดินไปธุระก่อนได้ไหม มานี่เร็ว น้องมารีเดี๋ยวล้มลูก เร็ว
ไม่เหมาะก่อนนะคะ
ไปธุระก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อ
ธุระ มันไม่ใช่ของหนู อ่ะ
เนี่ยเป็นคุณแม่มิวกี้เลยนะช็อปทุกที่
ทีแรกจะซื้ออย่างเงี้ย
น้องมาร
ไม่แพงีด้วยไงที่นู่น
น ไปธุระก่อน มารีนแม่ไปแล้วนะมารีน
ลอยไปนะลอยหนียัง อันนี้ วิ่งทำไมเนี่ยหกล้มไม่มีสับปะรดไง
หนูจะไปค่ะหนูจะไปหาพ่อ
ไปหาพ่อเลยคะเมื่อกี้จะไปซื้อนาฬิกาอะไรนะ
จือจะอันมา
อันโบเหรอ ว้าวหนูยังหนูยังเล็กอยู่เดี๋ยวโตขึ้นยายซื้อให้นะ
หนู
ข้อมือหนูยังเล็กนาฬิกาใหญ่กว่าเดี๋ยวไปซื้ออันเล็กๆนะคะ น่ารักจริง
อันนี้หายไป
โอ้ยอันอันนี้ของยายอันนี้ของหนูสีชมพู
ใช่
อืม
นะ
ไม่รู้ไหนสตรอเบอรี่
ได้ได้ เดี๋ยวกันนะคะต้องสีชมพูเท่านั้นอ่ะ ขยับไปอีกหน่อย อบอุ่นจนร้อน
มารีนไปนั่งตรงนู้นสิ
ออกไปดังขึ้นแต่มีใครเขาว่า อร่อยเฮ้ย อร่อยเหรอแป๊กลองดู
น้ำก่อนไหม
อร่อยมากเลย
เช็ดดีๆด้วย ให้ให้น้อง จมูกเหรอ อืม
เออกินข้าวออกเป็นงั้นอ่ะ
กัดสิลูกกัดกัดมันโอ้ยแพ้แพ้หยิบแพ้หยิบงูเหมือนเดิมเลยเหรอ
เนี่ยนี่สวยจังเลย โอ้ยหนูก็มีสีชมพูแล้วนะ
หนูมีแล้วนะ
หนูมีแต่แต่ไอ้ที่สวมสวมอ่ะที่สวมสวมเฉยๆอ่ะเอาเบาๆอ่ะ ไอ้สวมสวมที่เขาใส่มาได้หรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง
หนูจะเอาติ๊บ
ค่ะแม่ลูกอ่อน
โอ้ยไอ้แป๊ก ช่วยกันหน่อยนี่น่าจะเดี๋ยวนะเนี่ยของแท้นี่นะ
ไหนอะ ไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวน้อง
อ่ะนั่งลงโอ้ยใส่เท้านี่จนเจ็บขามาแล้วลูกเนี่ย
อืม
ใส่ได้นะ
อันนั้นก็ใส่ แป๊บนึงแป๊บนึงสองคนใช่ไหม ใส่ได้นะคุณยาย
พอถ่ายรูป
นี่มันลูกรองเท้านี่มันพี่รองเท้าหนูจะใส่ได้ยังไงอะลูก ใส่ไม่ได้แต่เอาคู่
เอาไปดูไปดูกระจกปะ โอ้โหสวยจังเลยใส่เลยไหมใส่เลยไหม ใส่เลยนะ <laughs> อ่ะไปกว่าจะได้นะเกิดจะเป็นลม แม่เขาใส่เลย ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ไหนอะ ดูไว้ไม่ได้เสียหายอะไร ไปกินน้ำอะไรแตงโมเหรอ
หนูมีหนูกินจาน
หนูทำกินไอศกรีมไม่อยู่ไหมลูก
ได้อะไรน้องมารีนโชว์แม่หน่อยสิ